สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube ทุกๆคนนะครับ ห่างหายไปนานนะครับกับการรีวิวนะครับ วันนี้ก็ มี วัตถุมงคลนะครับ อีก1รุ่น1องค์นะครับ มารีวิวแกะกล่องให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ พอดีไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่มีอารมณ์นะครับ ไม่มีอารมณ์จะอัดวิดีโอนะครับ วันนี้ก็รู้สึกแบบ มีอารมณ์ขึ้นมานะครับ ก็เลย มา อัดวิดีโอรีวิวนะครับ รุ่น วัตถุมงคลรุ่นนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็เช่ามาสักระยะหนึ่งนะครับ ใหญ่ๆแล้วนะครับผมนะครับผมโอเคนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจเช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับ จากคลิปอื่นๆของผมนะก็แอดไลน์มาได้นะครับผมแอดไลน์มาได้ตามเบอร์โทรด้านหน้านะครับผม สำหรับนะครับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ที่ผมจะมาแกะกล่องรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมก็คือเป็นพระพิฆเนศนะครับผมพระพิฆเนศรุ่นคณปตินะครับ พระพิฆเนศรุ่นคณปตินะครับผมคเนศแห่งความสำเร็จนะครับ ออกที่วัดหนองป่าหมากนะครับ จังหวัดสระแก้วนะครับผมรายการที่ผมถืออยู่เป็นรายการที่5นะครับผม รายการที่5เนี่ยสร้าง999องค์นะครับผมเนื้อสำริดเหลืองลมสาตินนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับนะกล่องก็เป็นลักษณะสีดำอย่างนี้นะครับผมแล้วก็มีการสกรีนเป็นรูปเหรียญนะครับผมเป็นเหรียญจะเรียกว่า เป็นเหรียญหล่องานพุทธศิลป์นะครับ นะเพราะว่าจะเป็นลักษณะทรงแบบทรงไข่นะครับ นี่นะครับแล้วก็มีการเขียนว่าคณปติ คเนศแห่งความสำเร็จนะครับผมรายการที่5นะครับผมกล่องก็เป็นกล่องลักษณะประมาณนี้นะครับผม นะครับ โอเคนะครับก็ตรงนี้เป็นแม่เหล็กนะครับผมเป็นแม่เหล็กเปิดขึ้นมานะก็มีแค่นี้นะครับผมมีแค่นี้เลย อันนี้คือผ่านการแกะมาแล้วนะครับ ผ่านการแกะมาแล้วนะถ้าเป็นซีลเดิมก็จะมีการแพ็คอะไรนะครับผมประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับผม นี่นะครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับผมเหรียญ หล่อพระพิฆเนศนะครับผมรุ่นคณปตินะครับคเนศแห่งความสำเร็จนะครับผม นี่ เหรียญนี้ก็ขนาดกว้างประมาณ 2.5 เซนนะครับสูงประมาณ 2.9 เซนนะครับผมไม่ใช่เหรียญที่ใหญ่นะครับผม ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายสามารถที่จะเอาไปเลี่ยมขึ้นคอได้นะครับ ดูความคมความแบบงานพุทธศิลป์นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ความนูนความรายละเอียดต่างๆนะครับผม สำหรับคนที่สนใจเช่าหาบูชาพระพิฆเนศอยู่นะครับผมถ้าตามหารุ่นนี้อยู่ก็ยังไงสนใจก็แอดไลน์สอบถามราคากับผมได้นะครับผมไม่ถูกใจราคาไม่โดนก็ ค่อยว่ากันนะครับผมปฏิเสธได้นะครับผมว่าจะรับไม่รับนะครับผมแต่ทักมาพูดคุยสอบถามขอรายละเอียดได้นะครับผมรายการที่ถืออยู่คือรายการที่ 5 เนื้อสำริดเหลืองลมซาตินนะครับ สร้างเพียง 999 องค์นะครับผมออกนะ ปลุกเสกนะครับออกณวัดหนองป่าหมากจังหวัดสระแก้วนะครับผมอธิษฐานปลุกเสกโดยนะครับหลวงปู่ยูนนะครับผมหลวงปู่ยูนวัดหนองป่าหมากนะครับผม นี่นะครับนูนๆออกมานะครับรายละเอียดชัดเจนนะครับผมพระพิฆเนศชัดเจนนะครับผมด้านหน้ามาชมกันที่ด้านหลังบ้างนะครับผม นี่นะครับด้านหลัง รายละเอียดก็จะเป็นเหมือนแบบถ้า เป็นภาษาพระเขาก็เรียกเป็นเหมือนหลังเต่านะครับเป็นเหมือนหลังเต่านะครับ รายละเอียดเหรียญต่างๆนะครับ เลขโค้ดที่ผมได้มานะครับผมองค์นี้นะครับเลขโค้ด993นะครับผมสร้าง999องค์นะครับผมได้เลขโค้ด993นะครับผมถ้าได้เลข999นี่โอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับผม นี่นะครับ เหรียญพระพิฆเนศนะครับผม สำหรับคนที่ เช่าหาบูชาพระพิฆเนศเนี่ยนะครับเท่าที่ผมหาข้อมูลมานะครับผมก็คือพระพิฆเนศเนี่ยก็คือเป็นเทพแห่งความสำเร็จนะครับ ขอพรให้สมหวังค้าขายร่ำรวยนะครับประมาณนี้นะครับผมคร่าวๆนะ เทพแห่งความสำเร็จขอพรให้สมหวังค้าขายร่ำรวยทำมาหากินอะไรประมาณนี้นะครับผม เป็นเทพแห่ง เท่าที่ผมจำไม่ผิดที่ผมเคยอ่านมาก็เป็นเทพเขาเรียกว่าอะไรด้านสติปัญญาด้วยนะครับผม เป็นเทพด้านสติปัญญาด้วยนะ นี่นะครับเหรียญ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับที่จะเช่าบูชาองค์นี้นะครับ ที่ผมถืออยู่ที่รีวิวอยู่นะครับผมองค์นี้เลยผมก็มีเพียงองค์เดียวนะครับผมนี่ ก็ แอดไลน์นะครับผมแคปหน้าจอแอดไลน์มาได้นะครับผมตามนี้นะครับผม ตามนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็เป็นการแกะกล่องรีวิวนะครับวัตถุมงคลให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมย้ำอีกทีนึงรายการนี้คือรายการที่5นะครับผมเป็นเนื้อสำริดเหลืองลมซาตินนะครับสร้างเพียง999องค์นะครับผมเลขโค้ดที่ผมถืออยู่ในมือนะครับเลขโค้ด993นะครับผมสร้าง999องค์นะครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณครับ